สนุกเนาะเอาอีกไหม แต่เอาแล้วแต่เหรอ <laughs> เอาอย่างนี้นะครับผม เรามาบุกเข้าบทดราม่ากันนิดนึงนะครับ โอ้ยดนตรีก็คลอมาดีๆนะ ขอบคุณมากๆเลย รับรางวัลก่อนนะครับผม <laughs> No, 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 no,
Oh yeah.
yeah. ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทั้งแฟนคลับของคุณปอนะครับผมแฟนคลับของแพรวนะครับแล้วก็แฟนคลับของไทยแล้วก็แฟนคลับทั้งสามคนเลยนะครับผม อ่า วันนี้ ศิลปินทั้งสองคนนี้นะครับ อะไรนะ อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆสนุกสนานกันมากๆถูกต้องไหมครับ งานหน้าอยากให้มีอีกไหมครับ พิธีกรเอาคนไหนดีนะ
วันหน้าก็สามคนเลยนะสามคน
<laughs> อะไรนะครับ
เอาเอาไทยหรือเอาพิธีกรเป็นไทยฮะ
โอ้ <laughs> ยู
เอาไทยมันดูสั้นๆห้วนๆอ๋อโอเค
ครับผมวันนี้ทุกคนมาก็รู้สึกอบอุ่นเนาะแล้วก็เหมือนได้กลับมารวมๆกันอีกทีสนุกสนานกันมากๆเลยนะครับวันนี้
นานแล้วที่ไม่ได้มีมินิคอนนะ
ใช่ครับ
สำหรับผมเนี่ยนานมาก
พี่ก็ห่างไปสักสองปีสองปีแล้วนะ
แถม
เอาละครับก็ขออนุญาตประกาศนิดนึงนะครับผม ย่าจุ๋มนะครับผมรบกวนมอบดอกไม้ให้แพรวหน่อยครับ โอ้ย ขอบคุณครับ คุณย่าน่ารักมากๆเลยนะครับถ่ายรูปนะครับผมเต้นสนุกสนานกันเลยนะครับคนที่สองนะครับ
ยืนเต้นด้วยยืนเต้นด้วย แม่
ป้า ป้าอะไรครับผม
แม่ต้อยแม่
อ๋อแม่ แม่ต้อยนะครับ แม่แม่ต้อยมอบรางวัลมอบดอกไม้ให้กับ
ไทยฮะ
ชูมิจุนชีหน่อยครับผม โอมิจุนชีนะครับผมขอบคุณ ขอบคุณครับ แม่ต้อยก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ อยู่ดูแลพวกเรามาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นปอไทยแพรวนะครับผมอยู่น่ารักมากนะฮะ
ครับผม
ป้าแอดครับผมรบกวนมอบให้ปอหน่อยครับ ป้าแอดเราก็เห็น ทุกๆงานนะครับก็น่ารักตลอดเลยฮะ อ่าคนต่อไปครับผมป้าตุ๊กนะครับผมมอบให้น้องปอหน่อยครับ ขอบคุณครับ
คุณนะปา
ครับ เห็นตลอดนะฮะ เห็นกันตลอด สุดท้ายนี้นะครับ บอกได้เลยว่า คอนเสิร์ตนี้จะสนุกไม่ได้เลยนะครับ
ครับผม
ถ้าไม่มี นักดนตรี backup เบื้องหลังนะครับขอเสียงปรบมือด้วย
แล้วก็มีอีกคนนึงนะคะนักดนตรีรับเชิญเพื่อนของแพรวเองนะคะ โดนัทค่ะที่เป่าขลุ่ยนะคะคุณโดนัทค่ะ อาจารย์โดนัทนะคะหายไปไหนไม่รู้ อาจารย์โดนัทนะคะ อยู่ข้างบนนะคะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ อาจารย์โดนัทนะคะเพื่อนหนูเองนะคะ
มีความสุขมากนะครับวันนี้ เอาตัง ตังร่วงครับ ตังพี่ร่วงตลอดเลยอ่ะ ชอบเก็บไม่หมด <laughs> อ่า วันนี้ก็สนุกสนานมากๆเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนมากที่วันนี้ อ้าว ได้มาเป็นพิธีกรแล้วก็ให้เกียรติผมได้มาเป็นพิธีกรในมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ไทยมากๆเช่นกันนะครับผม
คุณปอครับ ขอบคุณครับ
สร้างสีสันให้กับพวกเราได้ดีมาก
นะคะแพรวก็ต้องขอขอบคุณ ทีม staff นะคะพี่เปิ้ลพี่ยุ้ยนะคะที่คอยช่วยเหลืออย่างดีนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ staff ในมินิคอนครั้งนี้หน่อยค่ะ แล้วก็พี่ป้อมนะคะเฮียป้อมของเราข้างหลังนะคะ
พี่ก้องพี่ก้องดูแลพวกเรา
พี่ก้องนะคะแล้วก็ช่างแต่งหน้าทำผมนะคะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ นี่
นี่เลยมีมาสองคนวันนี้เบื้องหลัง
เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลังของของพวกเรา
ของพวกเราลูกทุ่งแฟนเทเชียนะครับ พี่หน่อยครับผม
พี่หน่อยพี่หน่อยคนสวยแล้วก็พี่แตงกวา
พี่หน่อยคนสวย
นะคะ
และพี่แตงกวาครับ
ทีม marketing ของเรานะคะ
โชว์หน่อยนี่เลย
โชว์โชว์หน่อย นี่เลยคุณแม่ของเรานะคะ
เพลงพวกเรานะครับผม งานพวกเรานี่มาจากสองคนนี้เลยนะครับเป็นคนดูแลนะครับ
น่า นะคะก็ต้องและวันนี้แพรวก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะกำลังใจจากทุกคนนี่เปี่ยมล้นจริงๆแล้วก็พี่ๆสื่อสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ถูกจ้ะถูกต้องครับผม ขอบคุณมากครับผม
ที่ให้โอกาส ปอแพรวแล้วก็ไทย
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยครับผมวันนี้มีความสุขมากครับขอบคุณครับ
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะรักทุกคนค่ะ